กรกฎาคม คิดค้นพบกับ MySci สำรวจปรากฏการณ์ ยู เอฟ โอ ที่ถูกพบในสหราชอาณาจักร
ยู เอฟ โอ เป็นต้นกำเนิดสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก โดยพื้นฐานระบบความเชื่อทั้งหมดของคนก็คงจะเปลี่ยนแปลงไป
ตรวจสอบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการมีอยู่และความเกี่ยวข้องของพวกมันกับรัฐบาล ในสารคดี ไขปริศนา ยู เอฟ โอ ตอน ยู เอฟ โอ ในอังกฤษ ความล้มเหลวทางวิศวกรรมในอดีต ส่งผลต่อวิธีการก่อสร้างในปัจจุบัน ติดตามการสร้างสนามกีฬาสำหรับสโมสรฟุตบอลบาเลนเซียในสเปน ความท้าทายในการสร้าง คือต้องแข็งแรง ปลอดภัย และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดา ในสารคดี สร้างจากความผิดพลาดตอน สเตเดียม พบกับความมหัศจรรย์ของผึ้งฮันนี่บี แมลงที่มีส่วนสำคัญในการผสมเกสรให้กับพืช แต่พวกมันกำลังตกอยู่ในอันตรายจากปรสิตที่ทำลายรัง ทีมนักวิจัยจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ติดตามในสารคดี การสูญสลายของผึ้งฮันนี่บี เมื่อ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน ดาวบริวารหลายดวงได้ถือกำเนิดขึ้น จากฝุ่นและแก๊สในอวกาศ รวมถึงโลกที่เราอาศัยอยู่ ร่วมค้นหาต้นกำเนิดของระบบสุริยะนี้ ในสารคดี ไขปริศนาดาวโลก ตอนกำเนิดสุริยะจักรวาล เพลิดเพลินไปกับวิทยาศาสตร์และการทดลอง ตลอดเดือนกรกฎาคม ทางช่อง MySci Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า